จ้าบ่าวเจ้าสาวมาเลยพี่น้องจ้าบ่าวสาวามีการปูกแขนเลยพี่น้อง เดินซ e ีพี่หนาบ่ลุษ โอโล่แต่งน่ะเดิน4ปีหน้าบ่จะไปลงอย่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดิน4ปีหน้าพี่น้องเนาะแต่งมีมือเด้อพี่น้องเดินีนาแต่ยังบ่บ่มีวันที่เนาะแต่ว่าแต่ว่า เดิน4ปีหนาเนาะอันนี้ก็สิเป็นจากฟองปูฟองยาเป็นมาสมาลูกภัยอ้ินจากฟอูงมาสมาลูกย मारा मला मारा मला

พี่นพิณ่ี่ตีสำคัญน้ำกินลูกทำแรงคันมอกคอเดวันั้งั้งระบบคย การมดงเคยช่ไหมบ้านห้องปัดปอกเคยแต่ละมองก็สิบก็คือการเน้ะงานเต่งงานของานฝุกนแขนก็ได้

ทั้งสองข้างแล้วจับตัวยอมเมียโกตาทั้สองขามาหลับลูกมืนี้ตัดข้าวมขับนั่งมาพร้อมื่อนี้โดยเป็นการมันเกาะบนน้ำหัวเมียมื่อสามลูกปุ๊บขึ้นไหมนีเนาะั้กแกมเมื่อนี้ต่อไป่าลูกร้านน่ะะที่ขาดได้เป็นูบาเออ พอสิเ้ s, ินพอได้ว yeah. yeah. okay. okay. er ่าต่อไปคอไม่ไม่เน่และเนาะพอเป็นเบาเบาแจ่น um, okay ี hmm. ้ต okay. ่อไปครับไปหิไปดนิน้ำหมูหมูลูกมีอยาปกันหน่ะแล้วไห้เอาเมียเป็นหมูลูกมันจงสะดวกเนาะ่ะเป็นคอเนาะเป็นคอ เป็นเะาพอเป็นทั yeah. uh. ้นาครอพรัวดูครอพครัวจะได้ส่อค้าเลยอ่าคำวัวเนาะวัวสออวัวหาวัวเห็ดวัวทับวัวพ่อวัวพี่เนี่อะไรมันสีไดไสีดีใเลยพราัเป็นคว้าเฮยตรนีมีเซลเ๋ออโตแเ้วเป็นตรสอบตัวหานะแต่หานก็ดึงแล้ว มีกอ <C> <Th ôi S 1> ้าวผมกอั้มันยานี่ยอซอยบดีก้่ัวบ้านเยหาที่อนี่กับาายอ้าวบาแม่โดยอนพ่อแม่บู่บเมียานกินกินอยู่มาอำาการปอแล้วก็เาอยู่อจังีโดยบ้านเ่อ เป็นอ่จาได้จากีอยากเป็นจัากสร้างอยู่ในบ้านนี้เป็นลูกในบ้านหวานในสวนนะับ่ฉมาเรียกตามมาเรียกะไรนี่ฉันมีเลี้ยว่าม่สิว่าอยากไ้จะมีอะไรมาหรอไม่มันบ่อใด้ไดาเนาะอาหายเงมีดีเลยอยู่มันบ่อเตมาเออ ข้าวหมากข้าวหมากเบิดกันแล้วทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเมียเมียขี้กันเป็นวัวหน่ารอบครัวเนาะวัวหน่ารอบครัวขัมุจักนับแต่ผู้เละเป็นพันแล้วเป็นัดึงวัวหน่ารอบครัวมุจักต้องชักแกงหรืต้มข้าวเล้งแกงข้าวไม้แล้ว ดังหลังมี่ดังหลังเขาบุบุญวยน้งมีข้าเจ้าเรื่อง่ีข <ke> ้าเจ้าบ่ดีบ่ีข้าเจ้าเหเออเขาซีมีอยู่มีกินเออเอมียให้หักแท่กนได้ยัวก็ต้องหักเมียเมียก็ต้องหักัวหักบบวเนาะโีหักว หมียโรา่นคน่าเบานี้เมีคาแนต้องสยเจ้านแเลือก็้สนุ่แบใบ็อเป็นทําทำนในเออลุงสูงเกินป้าลุกมลงมาเออระเบาอันก็จับกระเท้า

อันนี้ไฮรูปร้านเรับเต็มไปด้กับกอไปครับแกพ่อแม่คุณก็พัวเมี้นี่มึงอยาได้วานาดัน่วเบียสุดท้องเงินทำแก้มลังมาคันมึงกูเลยสุดยวคอยเจ้าเขาเอาไปชิมอ่ะแกวาทุก้อนะอยากอยู่ดีกินดีชุบซักคนเดียวันนก็ฝากคนนะ

วันควมบ่าวดิวันหุ่งหิมึงอะวันเจอใคมาเลยอันมึงเสียมกนควมบ่าวควบ่าวควมบ่าวควมบ่าคมหุ่หงมึงอะทนมนคนที่น้องขอบุญขอบุกคนที่ติดตามรับชมันไหนกินยาสบายดีให้ลูกร้แกออกเ่องสอนนแเป็นคนูคนมันไหน ดูบอนได้ขันห็ดไทยขเป็นไทยเห็นตาแต่มาเป็นหน้าเห็นควนเคยเป็นควนบังค